สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Nittaya Channel นะคะ
มาแล้วค่ะ พี่เต๋าค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้เราก็จะพามาร้านส้มตำป้าแสงค่ะ อยู่ที่บขสเก่าโคราชนครราชสีมาค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านชั้นบนชั้นสองนะคะ ที่ทางร้านปรับปรุงใหม่นะคะ วันนี้เราก็สั่งคอหมูย่างนะคะ มาถึงเราก็สั่งคอหมูย่าง สั่งต้มแซ่บทิกแท็ก แล้วก็ เนื้อไก่ทอดนะคะ อันนี้เป็นสามชั้นทอดนะคะ กรุบกรอบแถมแบบ กากน้ำมันทอดอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ตำทะเลนะคะ จานนี้คือตำทะเลค่ะ
ตักเลยตักเลย
ส่วนที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีปลาหมึกมีกุ้งนะคะ ส่วนที่ขาดไม่ได้คือจานนี้เลยตำหอยดองค่ะ วันนี้เราสั่งสองตำนะคะ มากับน้องแก้วเช่นเดิม แล้วก็มากับพครทานกันไปสักระยะนะคะ เพื่อนๆก็ อิ่มกันบ้าง แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำกันบ้าง แล้วก็ นั่งจัดการ ดำเนินการแซ่บเผ็ดผู้เดียวต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยดองแบบตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะคะ สดมากๆเลยค่ะ รสชาติ ของหอยดองนี้เปรี้ยวละมุนมากๆค่ะ ไม่ไม่เค็มเลยนะคะ เป็นรสชาติที่ลงตัวมากๆ แล้วก็น้ำปลาร้าเขาก็จะหอมแล้วก็นัวมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ จากตำทะเลจานนี้ เราสั่งเป็นกุ้งสุกนะคะ เคี้ยวเข้าไปเลยเต็มพอดีปาก เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาที่ร้านป้าแสงนะคะ
ค่ะนี่ สี่ค่ะ
เป็นบรรยากาศครั้งแรก แล้วก็มา
อ่ะเจ็ดเจ็ด
ลงชื่อต่อคิวเพื่อที่จะได้โต๊ะรับประทาน
ค่ะนี่ค่ะสี่ สี่ค่ะ
รับประทานส้มตำนะคะ คนหลายมากๆเลยค่ะ ต้องจดคิวไว้ แล้วเข้ากับถ่ายบรรยากาศปิ้งย่างของทางร้านนะคะ อันนี้เป็นปิ้งตับไก่ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูทอด เพิ่นก็จะเฮ็ดกับข้าวอยู่ข้างล่างหน้าร้านเลยค่ะ โซนนั้นก็จะเป็นโซนตำนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ
ค่ะ อะไรตักเลยค่ะ
ถูกเรียกขึ้นมาแล้วเราก็ขึ้นมาที่ชั้นสอง วันนั้นเราได้โต๊ะเจ็ดนะคะ แล้วก็สั่งต้มแซ่บทิกแท็กเหมือนเดิม อันนี้สั่งปิ้งตับไก่แล้วก็ เนื้อไก่ทอดนะคะ แล้วก็ตำหอยดอง ตำหอยแครง แล้วก็ตำแตงนะคะ สามตำกันไปเลยทีเดียว ความแซ่บความนัวอยู่ที่น้ำปลาร้า แล้วก็มีเม็ดกระถินโรยด้วยนะคะ อันนี้หอยแครงจะสดมากๆค่ะ เนื้อฉ่ำๆเลย มะเขือเทศเขาก็ใส่ให้แบบจุกๆเลยค่ะ น้ำปลาร้านัวมากๆค่ะ เพื่อนๆคะ น้ำปลาร้านี่นัวแห้งค่ะ เพิ่นจะก็จะใส่ใบผักหอมเปรย์อะค่ะ ใบยี่หร่าใช่ไหมคะ ใส่เข้าไปในเมนูตำมันก็จะได้ความหอมของผักด้วยค่ะ น้ำเครื่องนี่นัวหลายๆค่ะ ค่ะดูสีหน้าท่าทางการกินนะคะ หอยดองนี่ให้แบบจุกๆมากๆค่ะ อันนี้เป็นหอยแครง จานนี้ตำหอยแครง จานนี้ตำหอยดองนะคะ เมนูสุดแซ่บของทางร้าน อีกเมนูหนึ่งนี่เขาบอกว่าต้องมาแล้วต้องสั่งนั่นก็คือตำมั่วนะคะ เพื่อนๆลองมาสั่งเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ นี่ก็เมนูทอดเมนูปิ้งย่างก็ถูกทำลายหลักฐานใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กินข้าวแซ่บกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ